สวัสดีครับ น้องเคยรู้จักผมไหม ผมเองเซลล์สี่สิบ ผู้กำเนิดมหาอภิมหาการเฮลลาเฮลลา
อยู่มึงเอาไป
อยากจะบอกเลย แดงสองเหงาจุงเบย เฮลลาเฮลลา ข้าพร้อมที่จะไปแกนไลน์จะยิงหาไหมที่ เพื่อนแคนคุณหรือ ยิงก็ไม่โดนแน่จริงก็ลงมา เพราะว่าแดงสอง มันเหงาจุงเบย แดงสอง
โอ้ว่าแดงสอง สอง
เจ็บไหมล่ะจ๊ะน้องจ๋าพี่เองที่ยิงน้องไง
ไปพี่อยู่เสาอากาศวะ ทวนตี้ดู
หรือพี่มัน
หมายเลขสิบสี่
เอาผมแล้ววะ
ใครบางอาจมาเอาใบวะ
มัน มันไงมันจะใครเล่า โอ้โหตังโหลทันด้วยเย็ดโด
ใครวะ
มีกันกี่คน กูละกลัวกลัว
ไปอยู่ไหนเนี่ยไปอยู่ไหน
กูยอมแล้วกูยอมได้ไหมขอเข้าแค้นด้วยเลยละกัน ไม่ได้แล้วจ้าน้องจ๋าพี่อย่าเสียใจจุงเบย
ไปไปแดงสองแล้ว เขาอะ
ขอโทษที
ตุกอะไรวะไม่เน็ตตัวนี้มันจะโอ้โห คุณลงเขาให้ไวเลยคัช เอวิ่งดิเอ ผมมาพร้อมกับฮันนี่เลย บอกจะยิงผมผมยังเป็นหนุ่มอีกไม่นานนะ
โอ้โอ
เฮ้ยนายคมดังสอนเราหน่อย
เรา เราเองจะใครล่ะ
ไปใครมันยิงไปตรงไหนวะ ว่ากูตายได้เลยว่ากูอยู่ในจุดที่ แดงสามป่ะ
หมดไหมจ๊ะน้องจ๋าพี่เอง bicyclez หมดแล้วพี่หมดแคนเลย
กูกูกูมันปืนอะไรอะ
ผมสู้ด้วยปืน อภิมหากาฬ bicyclez เองจะใครเล่า
เย็ดเปรต